เมื่อกล่าวถึงหลวงพ่อเดิมพุทธสโลวัดหนองโพพระเกจิผู้มีชื่อเสียงโด่งดังรูปหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศวัตถุมงคลของท่านมีมากมายหลายรุ่นซึ่งล้วนปรากฏความเข้มขลังเป็นที่เลื่องลือโดยเฉพาะมีดหมอหนึ่งในเบญจภาคีเครื่องรางแห่งสยามประเทศและพระรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หรือพิมพ์นิยมซึ่งคณะลูกศิษย์นำโดยหลวงพ่อน้อยขออนุญาตจัดสร้างและให้หลวงพ่อปลุกเสกนับเป็นหนึ่งในสุดยอดวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสะสมและแสวงหากันมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันมีค่านิยมสูงมากและหายากยิ่งซึ่งวันนี้ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันจัดให้เห็นกันเต็มๆตานับจากนี้ไปครับ
วันนี้นะฮะต้องขอต้อนรับนะครับพี่เจี๊ยบนะครับหรือว่าจ่าเจี๊ยบปากน้ำโพ
เป็นที่รู้จักกันในชื่อนี้
เป็นที่รู้จักกันสวัสดีครับพี่
สวัสดีพี่ครับ
สวัสดีครับ พี่เจี๊ยบ
ทำไมมาผูกพันอะไรกับหลวงพ่อเดิม
จริงๆเราเป็นคนปากน้ำโพเป็นเมือ้งถ้าหลวงพ่อเดิมนี่เขาเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควเกิดมาได้ยินชื่อท่านแหละ
โอ อืมพี่เจี๊ยบอยากแนะนำตรงไหนก่อนฮะ
เอาที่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 รู้จักกันทั่วไปแล้วก็ไม่มีที่ไหนถือว่าเป็นต้นตลับจริงๆก็คือผ้ารอยเท้าสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านบริเวณวัดเนี่ยคือยากจน
ครับ
จะเช่าวัตถุอยากได้วัตถุมงคลหลวงพ่อแต่ต้องใช้เงินเช่าเป็นจำนวนก็มากสำหรับคนบ้านนอกนี่หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเอาง่ายๆไปเอา ผ้ามาเดี๋ยวท่านจะเหยียบโดยใช้ครามครามย้อมผ้าสมัยก่อนนะฮะเหยียบเนี่ย แจกกับลูกศิษย์ เป็นปริศนาธรรมนะครับท่านเหยียบแล้วท่านบอกว่าท่านเป็นผู้พระผู้ปฏิบัติดีทำแต่ความดีไม่เคยประกอบกรรมชั่วให้เดินตามรอยท่านและจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนี่ถือว่าเป็นผ้ารอยเท้าที่ที่มีสภาพสวยมาก
เหมือนย่ำไว้เมื่อวาน
ปกติผ้ารอยเท้าเนี่ยรักษายาก
พี่เจี๊ยบไม่ น้อยมากที่พี่เจี๊ยบจะเอาออกมาอวด
ใช่
เพราะ
เก็บไว้อย่างดี
เรื่องเรื่องการเหยียบ ชัดไม่ชัดเนี่ยนะฮะ มันมีเรื่องที่เป็นตำนานแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่ที่ทุกคนบันทึกไว้ก็คือ ครั้งหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อไป ไปเหยียบรอยเท้าเพื่อแจกทหารไปรบคือทหารหลายร้อยคนก็อยากได้ผ้ารอยเท้าท่านแต่ว่าถ้าเหยียบทีละผืนเนี่ย
ไม่ไหวเยอะ
เยอะเป็นร้อยท่านก็บอกเอาผ้ามาเลยมา มากองเป็นตั้งอย่างนี้เลยนะครับแล้วท่านก็นั่งนั่งบนเก้าอี้แล้วก็เหยียบทาฝ่าเท้าก็เหยียบแล้วท่านก็ ไล่มนต์นับปัดตลอดตบที่เข่าครับติดตั้งแต่ผืนแรกยันผืนสุดท้ายรอยชัดเท่ากันหมดนะครับอันนี้เป็นที่เล่าลือครับที่เล่าลือ
เท่าไหร่พี่
สวยๆอย่างนี้ก็หลักแสนกลางๆหลักแสนกลางๆครับ
แสนห้า
ไม่ใช่แสนห้าห้าแสน
ไม่ใช่แสนกลางๆคือห้าแสน
ถ้าแสนห้าหลักแสนหลักแสนต้นๆ
แสนกลางเราก็อ๋อแสนแล้วก็บวกอีกกลางแสนห้าเปล่าครับห้าแสน
ใจเย็นๆนะครับเซียนแท่งราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับพี่ใจคอเนี่ยจะเก็บทุกวัดไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่เราจะได้เห็นนับจากนี้ไป